ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบสี่ครับวันพฤหัสที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับมาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ โอ้หลุดหลายครับเนาะ เอฟ ซี เนาะงวดนี้หลายอาจารย์บ่เข้ากันเลยนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ครับวันพุธที่สิบสามกันยายนหกหกลาวพัฒนาออกสามศูนย์แปด แปดสามหนึ่งครับเด็กล่างก็ออกแปดแปดครับออกเป่านะครับเนาะครับพ่อแต้มสิพามาเบิ่งนะครับเนาะมีอาจารย์ในแด่เขาอาจารย์ในแด่หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะบ่เห็นมั้ครับ ครับอาจารย์เซียนคนริมทางบนล่างโอบนวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้ากับมาแปดเนาะครับเนาะครับแต่ว่าก็ไปล่างทั้งบนทั้งล่างเนาะครับแปดแต่ว่าจับคู่ก็มีแปดสามแปดสี่แปดห้าครับก็จับคู่หลุดเนาะครับเนาะล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับโอเจ็ดกับหกโอ้ยพอเตรียมกับตาไล่นะครับการรุดไปนะครับของเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะครับก็เอาจังใดมีเขามีหลุดเนาะ เอฟ ซี เนาะธรรมดาเพราะว่าครูบาอาจารย์ใดนะครับครับพ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับปู่โคราชบนวิ่งลูดสองสองกับโบมาเนาะครับเนาะโทษแต่ว่ามีสี่หนึ่งเด็กออกสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งล่างวิ่งลูดหกหลุดนะครับเนาะหลุดหลายหมวดนี่ครับแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆด้วยครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะครับเอาไปต่อครับผมไปต่อที่พ่อแหล่นะครับพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองโอ้เน้นที่สองสองโบมาเนาะครับเนาะมาหนึ่งเห็นบ่ครับจับคู่ก็มีหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าก็เข่าหนึ่งสามหนึ่งเนาะครับเนาะเข่าตัวกลับนะครับ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับโอ้พอแหลงวดนี้เข้าตัวกลับสามหนึ่งหนึ่งสาม ครับเอา เตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ด มาแปดพี่ครับ เอฟ ซี ถือว่าเลขวิ่งเลขรูดยังเดินดีเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ครับเลขปัดออกแปดแปดล่างเนาะครับเนาะ ถือว่าซ้ายวิ่งซ้ายรูดก็ที่โชคมันอยู่นะครับเนาะ ครับนี่คือหนุ่มสวนยางนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับเอาวันศุกร์เข้าก็มาตามกันต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวย ครับสุดใจพารวย บนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับแปดเน้นที่แปดแปดกับไม่ดีนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าจับคู่หลุดนะครับเนาะ ครับแต่ว่าสูตรเพิ่นก็เก่งอยู่นี่เนาะ เอฟ ซี แต่ว่ามันไปบนไปล่าง ครับหนึ่งเนี่ยไปบนบัดนี้ แปดนี่ครับ แปดแปดล่างเนาะครับเนาะ นะครับจับคู่ก็เลยหลุดไป นะครับเน้นตัวเน้นพร้อมนี่ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด ก็ออกแปดแปดออกเป่าเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าสายวิ่งสายหลุดก็ที่โศกมันกันอยู่ นะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมที่เซียนนาดีโอ้เซียนนาดีงวดนี้มึงดูครับ เข้าตัวกลับ นะครับให้มา สี่หางเน้นๆนะครับ สี่กับหนึ่ง หนึ่งเข้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ก็มีหนึ่งสาม ครับแต่ว่าเลขออกสามหนึ่ง ก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิเว้าอยู่ตลอดเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำพ่อแต้มสิเว้าตลอดนะครับ เอาเซียนนาดี อย่างนี้เขามาตามกันต่อวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบห้านี่ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับเลขหน่อยหางเข้าพร้อมนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ครับเลขติดนะครับเนาะอันนี้คือปู่สมหวัง ครับบนล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า ครับก็มาอยู่เนาะครับเนาะมาสาม มาหนึ่ง ครับแต่ว่าจับคู่นะครับเนาะปูจับคู่ให้บ่ถือนะครับ มีหนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับแต่ว่าเลขวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดหนึ่งกับสอง กับเขาตะเลขวิ่งอีกนะครับนี่ เอาเขาตะเลขวิ่งนะครับเนาะเลขจับคู่กับรุด นะครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับจังใดก็วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ก็มาตามกันต่อ อีกนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายอีกแล้วเซียนหนองคายก็บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สอง มาสามนะครับเนาะโอ้สามนี่ สามงวดแล้วได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหลักสิบนี่สามงวดแล้ว ครับ อันนี้ไปบน แปดนี่ ไปล่าง ไปบนกะ กะแม่นเนาะครับเนาะแต่ว่าล่างก็ออกแปดแปด บนออกสามหนึ่ง ครับก็เป็นที่ไปที่มาเนาะครับเนาะจับคู่บวกเขา ไปกันคนละอย่าง ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่าง นะครับ เอาหลุดอีกแล้วงวดนี้ก็ได้ เอาจังได้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับมีเขามีรุดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดโอ้เรียกเป่ากันเรียกกันปูให้หกหกศูนย์ศูนย์ ครับบ่ถึงเนาะครับเนาะมันออกแปดแปด ครับบนวิ่งรูดหกตัวเดียว มีหนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง รูดนะครับเนาะส่วนล่างวิ่งรูดสอง สองการรุดนะครับงวดนี้รุดกันหลายทุกอาจารย์เลย ส่วนมากจะเข้าแตะเลขวิ่งเลขรูดกันเนาะครับเนาะ ครับเอาจังไดกับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับส่งมาให้เด้อปูเด้อคันได้เบิ่งคลิปของพ่อแต้ม ครับโอ้มื้อนี้ก็ มือทำบุญเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับทำบุญตักบาตรห่อข้าวกันนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลนะครับ เซียนป่าตาลครับบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สาม สามกับมาอีดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าจับคู่สามเจ็ดสามแปดสามเก้ามันออกสามหนึ่งนะครับ ส่วนตัวกันเจ็ดเจ็ดไปออกแปดแปดโอ้ยเสียดเนาะครับเนาะครับพี่ลักลอยมันมาอยู่เพีย เออลักลอย มาเป็นลักสิบลักหน่วยน้ำกันนี่หนึ่งกับสาม <laughs> เออลักสามโบโอลักลอยโบแมนลักลอยแล้วบัดนี้เป็นลักสิบลักหน่วย นี่คือของเซียนปาตัน ครับเขาตะเลขวิ่งเลขลูดเนาะครับเนาะ เอาไปสายวิ่งสายลูดกับจีโซกมันกันอยู่ดอก นะครับ พ่อแต้มก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนปาตานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะครับ
นี่ตัวหน้าผากมันคือร้อนแท้
นี่ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดบ่มาซ้ำเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับมาแปดเพีย ก็สองตัวเนาะ เอฟ ซี เนาะสายวิ่งสายรูดนี่ ได้อยู่แล้วนะครับเนาะ มันไปกันคนละอย่างคือกันนะครับ เอฟ ซี เนี่ยสามมันไปบน แปดนี่ก็ไปล่าง นะครับ จับคู่ กับบ่เข้าเนาะครับเนาะ มีห้าแปดสี่แปดสามแปดออกแปดแปด เลขล่าง ครับพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับในสูตรนี้บ่หลุดนะครับแต่ว่าจับคู่บ่ถูก ครับ เอาจังได๋ก็ แต้มขอกราบขอ
นี่ตา
โทษ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะครับหลายงวดแล้วบ่เข้า พ่อแต้มก็ขึ้นนำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มพ่อแต้มก็อยากให้ถือให้ถือ นะครับแต้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสวยๆจักหน่อยเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็สิมาลงมาเบิ่งนำกันอีกสูตร ได้เข้าสูตรได้หลุดนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม